เมื่อวานหงแดงเกือบจะเจอหมูสู้มีดต้องเรียกว่าเป่าปากได้ก็จะบุกไปเอาชนะเบิร์นสลีย์สำเร็จ1-0โดยได้ประตูชัยมาจากฟาบินโยที่ยังเป็นเดอะแบกเรื่องทำประตูให้กับทีมอยู่ในช่วงนี้ซึ่งประเด็นในเกมที่เกิดขึ้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่หยิบยกมาพูดถึงการทั้งการใช้ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเจอเก้นคล็อปหรือช็อต super save จากอลิซอนเบเกอร์ที่ช่วยหงแดงเอาไว้ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปติดตามกันครับว่ามีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นบ้างเมื่อวานนี้ ร้อยวันพันปีก่อนหน้านี้ขุมกำลังลิเวอร์พูลแทบจะไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเดี๋ยวกองหลังก็พาเรตกันบาดเจ็บเดี๋ยวก็มีมิดฟิลด์ควงแขนกันเจอปัญหาเดี้ยงแต่กันนั้นหลังจากที่หงแดงได้ตัวซาร่ากับมาเน่กลับขึ้นมาสู่ทีมทำให้ตอนนี้เจอเกนคล็อปมีตัวเลือกให้ใช้งานจนสนุกมือและมีความพร้อมสุดในรอบหลายเดือนเพราะตั้งแต่โกมาถึงกองหลังแทบจะไม่มีตัวหลักบาดเจ็บอีกต่อไปแล้วส่งผลพี่คล็อปนะครับผมเลือกหมุนเวียนผู้เล่นในเกมเจอกับเบิร์นสลีย์ที่อาจจะขัดใจสาวกเดอะคอปหน่อยๆโดยพี่คล็อปเลือก drop ดิเอโกโชตากับเตียโกอาคาทาร่าซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มา2-0 และก็ส่งนาบีเกอิต้ากับจอร์แดนแฮนเดอร์สันคืนสนามส่วนลุยดีอาร์ตมีชื่อใครบนมานั่งสำรองเนื่องจากมาเน่กลับมาแล้วเรียกว่าการกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาของนักเตะหงแดงนะครับเป็นเวลาที่ประจวบเหมาะมากๆเพราะเดือนกุมภาพันธ์ต่อจากนี้พวกเขาต้องลงเล่น4นัดซึ่งมีเกมสำคัญ2เกมนั่นคือการบุกไปเยือนอินเตอร์มิลานในศึก UCL และก็นัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวครับที่ต้องเจอกับเชลซีก็ต้องรอดูกันว่าคล็อปจะจัดทัพผู้เล่นคนไหนลงสนามกันแน่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าบุคคลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลบุกมาหยิบ3คะแนนถึงถิ่นเบิร์นสลีย์ได้นะครับก็คืออลิซอนเบเกอร์ในทวารมือหนึ่งซึ่งไม่รู้เมื่อวานไปกินอะไรมากินกาวหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าพี่แกโคตรเหนียวจริงอะไรจริงโดยเฉพาะครึ่งแรกที่ป้องกันช่วยทีมไม่ได้หลายจังหวะคือต่อให้ไม่เซฟโดยตรงนะครับพี่แกก็ออกมากดดันปิดมุมช่วยทีมได้ตลอดไม่แปลกเลยที่อลิซอนจะได้รับบทให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้เพราะเกมนี้นะครับพ่อหมีของสาวกเดอะคอปจัดไป5เซฟหน่อนๆและความเหนียวแน่นหนึบของนายทวารรายนี้นะครับส่งผลให้ลิเวอร์พูลเก็บ clean sheet ไป3จาก5เกมที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเราไม่รู้ว่าช่วงนี้ฟาบินโยโด Ronaldo นะครับตำนาน playmaker ทีมชาติบราซิลเข้าสิงหรือเปล่าเพราะว่าเขาปรับเปลี่ยนสถานะจากมิดฟิลด์ตัวรับขึ้นมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมร่วมกับดิเอโกโชตาเมื่อเข้าสู่ปฏิทินปี 2022 ยิ่งเป็นช่วงที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กับซาดิโอมาเน่2ดาวยิงตัวเก่งต้องไปรับใช้ชาติคนที่ขึ้นมาเป็นเดอะแบกเรื่องการทำประตู8เกมที่ผ่านมาอยากจะขยี้ตาตัวเองเหลือเกินเพราะว่ามันเป็นฟาบินโยซัลโวไปถึง5ตรงให้กับหงแดงและในเกมเฉือนเบิร์นสลีย์1-0นั้นหมอปลาก็เป็นคนยิงประตูใช้กับทีมเก็บ3คะแนนได้สำเร็จเท่ากับว่าปีนี้ฟาบินโยซัดให้หงแดงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว4ประตูนับเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขานับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งกันนี่แหละครับทำให้ตอนนี้ฟาบินโยถูกขนานนามว่าเป็นฟาบินดินโยไปแล้วและหลังจากซาดิโอมาเน่คว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพเดินทางกลับสู่สโมสรซ้อมกับทีมเพียงแค่ไม่กี่วันนะครับก็มีชื่อลงประเดิมตัวจริงทันทีซึ่งเจอเกนคล็อปตัดสินใจใช้สามประสาน SMF มาเน่ซาร่าเฟมิโน ซีซั่นนี้แทบไม่ได้ใช้ทั้ง 3 คนพร้อมกันเนื่องด้วยฟิมิโน่นะครับบาดเจ็บบ่อยรวมไปถึงโซต้ากำลังฟอร์มดี ซึ่งจากที่เราได้เห็นการประสานงานทั้ง 3 คนนะครับก็ยังดูตะกุกตะกักไม่เข้าร่องเข้ารอยมากเท่าไหร่โดยเฉพาะโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ไม่รู้ว่าเขาลืมความผิดหวังได้หรือยังจากการเป็นพระรองในศึกชิงแชมป์กาลทวีปเนื่องจากขาดขาดเกินในจังหวะสุดท้ายอยู่ตลอดมีช็อตจ่ายบอลง่ายๆให้กับโชต้าเพื่อนหลุดเดี่ยวแต่กระจายเบ้าจนเพื่อนยิงยากไปอีกส่วนโรเบโตฟูมิโนยังห่างไกลกับคำว่าสุดยอดแบบที่เขาเคยทำให้เราเห็นเรื่องความคมช่วงหลังก็หายไปเยอะมีจังหวะหนึ่งในครึ่งหลังนะครับได้ขึ้นโขกแบบโล่งๆแม้มันจะเป็นลูกล้ำหน้าแต่เขาก็หวิดออกไปเยอะซึ่งหากยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งอย่างนี้ออกมาได้มีหวังได้กลับไปนั่งเป็นสำรองเป็นแน่และว่ากันตามตรงนะครับโอกาสไล่ล่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ของลิเวอร์พูลก็ยังยากอยู่เพราะว่าตอนนี้ไล่ตามหลังเรือใบสีฟ้าจ่าฝูงอยู่9คะแนนแต่ทว่าพวกเขาแข่งน้อยกว่า1นัดซึ่งถ้าหากว่าเก็บนัดตกค้างได้สำเร็จก็ลดลงเหลือ6แต้มนับว่าเป็นช่องว่างที่ห่างกันเยอะพอสมควรอยู่ถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการหักปากกาเซียนแซงหน้าเรือใบสีฟ้าได้นั้นพวกเขาจำเป็นต้องรักษาระยะห่างช่องว่างตรงนี้เอาไว้ให้ได้ก่อนจะไปแช่งให้เรือใบสีฟ้าพลาดหงแดงเองก็ต้องเอาชนะให้ได้เสียก่อนโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเดือนกุมภาพันธ์ของลิเวอร์พูลนะครับถือว่าไม่ยากไม่ง่ายพวกเขาจะได้เล่นในบ้านทั้ง2เกมเจอกับนอริชกับลีดตามหลักการแล้วหงแดงควรจะต้องเอาชนะให้ได้เพื่อไล่ล่าการลุ้นแชมป์ต่อไปแต่ทว่าถ้าหากสะดุดขึ้นมาโอกาสจะแดกแห้วก็สูงมากเลยเหลือเกินล่ะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ